เล่นแล้วไม่เก็บนะ ของอ่ะ
อืม
เมื่อวานเล่นก็ไม่เก็บ เมื่อวานเล่นก็ไม่เก็บอิน
อืม
เอ๊ะหนูแอบถ่ายรูปอีกแล้ว
โอ้
เพื่อนไอ้ดิมมานั่นก็ถ่าย ถ่ายเพื่อนไอ้ดิม
อ๋อมันเข้าก็มันเข้าที่ถ่ายรูปเหรอ
อืม
กดเป็นเหรอ
ถ่ายรูปไอ้ฟุกเต็มโทรศัพท์วันนั้นหนูหนูมานั่งลบออก รูปไอ้ฟุกเต็มโทรศัพท์เลย
กดไปเรื่อยเลยไงเทน
กดอย่างเดียวเลยอะ
อืมมา อืม
ตอนไปวัด
แม่ครับของเพิ่มครับกันหมดแล้วเนี่ย
แล้วหนู
อืม
แล้วหนู
แอมขี้เกียจก้มว่ะ เกิดเข้ามาใช่ไหมเนี่ยหรอ นิดนึง
บ้านหนู
ขี้เกียจก้มแล้ว อืม ถ้าแบ่งเอานะตั้งบนนี้เลย
ผมมามันแน่นแล้วแหละ
<laughs> ก้มมามันแน่นแล้ว
ยังไม่ถึงครึ่งหม้อแล้วอิ่มแล้ว
ว่าดีว่าจะไม่เอา
ยังไม่เอ็ม
อือ
ยังไม่อิ่ม
พี่ต้องกินไปเรื่อยๆจะอิ่มละ
ต้องกินเรื่อยๆจะปุ๊บเหมือนในแฮมแหละพี่กินได้ไม่ค่อยเท่าไหร่หรอก กินได้แค่พอไหวแล้วก็หยุด หยุดแล้วก็ พอละ
อืม
ต้องกินไปเรื่อยๆอย่างเขาว่าครับ
นั่งกินไปเรื่อยๆ
อ้วนไม่กินผักเลยนะอ้วน
ไม่กินผัก
อืม เอาผ่ามาหน่อยสิเห็ดเข็มทองอ่ะ
ไม่เอาไม่เอาไม่เอา
เห็ดเข็มเห็ดเข็ม
ไม่เอาไม่เอา
ที่มันไม่กินเห็ดเข็ม
ชิมหนูไม่ชอบเผ็ด
เห็ดหูหนูอ่ะลูก
ร้อนๆเลยอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งกินนะครับ
น้องเทนน่ะมันกินเห็ดเข็ม
มันมองเห็นไหมนะ มองเห็นตัวเองไหมนะ
เห็น เห็นสิครับ
ไม่ค่อยเห็นหรอก
เห็นเห็น
มันมืดนะลูก
อืมมืดทำไม เอาไว้เราไปก่อนนะครับบ๊ายบายกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับบ๊ายบาย
มีบายบายด้วย